สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ เปิดปาก เวียร์ ศุกลวัฒน์ คำต่อคำ เอ่ยถึงสาวผมสั้น ก่อนลั่นถึงเรื่องหัวใจ เปิดปากเวียร์ ศุกลวัฒน์ คำต่อคำ เอ่ยถึงสาวผมสั้น ก่อนลั่นถึงเรื่องหัวใจ รับผมมีความสุขตั้งแต่เกิด พร้อมขอพื้นที่ส่วนตัวให้ฝ่ายหญิง ไม่ควรละเมิดสิทธิ์ของกันและกัน จากกรณีมีภาพหลุดเวียร์ ศุกลวัฒน์ควงสาวผมสั้น นั่งทานข้าว กับเดินสนามบินออกมา ชาวเน็ตหลายคน ต่างก็รอลุ้นว่าสาวปริศนารายนี้นั้นเป็นใคร จะใช่หวานใจคนใหม่หรือเปล่า ล่าสุดเวียร์ออกมาเปิดใจว่า ไม่มีอะไรเห็นยังไงก็อย่างนั้น ส่วนที่มีภาพออกมาเราห้ามไม่ได้ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ขอกันก่อน เราจะได้ออกมาหล่อๆ กลัวไม่หล่อแค่นั้นเอง จริงๆก็ตกใจ น่าจะให้พื้นที่ส่วนตัว อยากจะถ่ายถ่ายได้ แต่ไม่อยากให้แอบถ่าย แอบถ่ายภาพออกไปไม่หล่อไม่สวย ไม่ได้เมคอัพเซ็ตผม ผมก็เข้าใจ ปัจจุบันทุกคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน เขาอาจจะชื่นชอบเรา โพสต์ส่วนตัวเขา แล้วมีคนอื่นหยิบภาพไปใช้ ไม่รู้ถือว่าไม่ผิด เราไม่ได้ว่าอะไรสำหรับคนที่เป็นเจ้าของรูปภาพต่างๆ อย่างเราคนสาธารณะ ปกติคนก็อยากจะถ่ายรูป แต่พอเขาไม่ใช่คนสาธารณะ น่าจะให้พื้นที่ส่วนตัวเขาดีกว่า เพราะมีเรื่องของกฎหมาย ปล่อยให้ผมใช้ชีวิตเถอะ ไม่ต้องมาขุดหรืออะไร อยากให้ concentrate เรื่องการทำงานมากกว่าเรื่องส่วนตัว เราไม่ควรละเมิดสิทธิ์ของกันและกัน อยากให้ดูผลงาน เป็นไปได้ก็ต่างคนต่างอยู่ อยากมาติดตามสนใจมาบอกกันซึ่งหน้า อยากจะถ่ายรูป อยากจะถาม เดินมาถามเลย ยุคนี้แล้ว ไม่ปิดบังอยู่แล้ว ถ้าปิดบังคงไม่มีรูปออกไปหรอก พอเราไม่ปิดบังใช้ชีวิตปกติ คิดว่าคนอื่นจะให้เกียรติเรา กลายเป็นว่าเขาก็อยากจะรู้เรื่องของเรา ผมไม่ได้ว่าให้ใครเลย ไม่ได้อยากไปห้าม เราโตแล้ว เราคิดได้ ถามว่าตอนนี้หัวใจโอเคแล้ว เวียตอบว่า ผมมีความสุขตั้งแต่เกิดแล้ว ถามว่าน้องในภาพคือใช่ใช่ไหม เวียกล่าวว่า ผมว่าเราไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวกันดีกว่า ผมมีความสุขดี ไม่ต้องห่วงผม ผมมีวิธีในการใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวันอยู่แล้ว ผมไม่ได้ห้ามคนจะเดินมาถาม ไม่ต้องไปแอบหรือทำอะไรลับหลังกัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ